สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะตำส้มมะละกอนะ เราขูดมะละกอให้ดูก่อนนะคะ เป็นมะละกอเราซื้อมา สุกข้างในแบบนี้ดีค่ะทุกคน เราใช้ที่ขูดอย่างนี้เนาะ เส้นของเขาก็จะเส้นใหญ่หน่อยนะ เวลานำไปตำมันจะได้ไม่แฉะไม่เละนะคะ เราชอบแบบนี้นะ ที่ขูดนี้ทุกคนจะเข้า 6 ปีแล้วที่ขูดเนี่ย พอแล้วนะคะทุกคน แค่นี้พอนะ นะคะเส้นมะละกอที่เราขูดได้มา มาดูวัตถุดิบของเราที่เราเตรียมใส่ถาดไว้นะคะ ก็จะมีมะละกอเส้น มะนาว เท้าไก่ต้มสุกแล้ว แล้วก็มะเขือเทศ ผักชี ต้นหอมซอย กระเทียม พริก กุ้งลวกตรงนี้นะ แล้วก็จะมีผักถั่วงอกที่เราต้มไว้นะคะ ก็จะมีผักดอง หน่อไม้ เห็ดซีฟู้ดนะ ที่เราลวกไว้ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำตาลทราย ผงนัว ตรงนี้เนาะที่เราเตรียมไว้ เราไม่เน้นเส้น เราไม่ใส่เส้นนะทุกคน เพราะว่าเส้นจะทำให้รสชาติแบบมันจางไว หรือที่เรียกว่าจืดชืดนะคะ หรือที่เรียกว่ามันเซ็งไว ตรงนี้เนาะเราจะไม่ใส่เส้นลงไปตรงนี้เนาะเอามาดูอุปกรณ์ของเราเลยครก5 ปี 6 ปี เราก็อยากเปลี่ยนใหม่อยู่นะทุกคน แต่ว่าครกใบเดิมอะมันไม่พังไง เราก็นะ ไม่อยากเสียเงินซื้อเยอะ มาเริ่มตำพริกกระเทียมกันเลยนะคะพริกกระเทียมตามชอบเนาะวันนี้เราอยากกินแบบเผ็ดๆเนาะมาดูว่าเราจะกินเผ็ดได้มากแค่ไหน ความเผ็ดตามชอบนะคะทุกคนนะเคล็ดไม่ลับในการตำพริกใส่ผงนัวลงไป การดิดเข้าตานะถ้าตำพริกแกงเราก็จะใส่เกลือใช่ปะแต่ถ้าตำนี่เราก็จะใส่ผงนัว เดี๋ยวเราขอลงไปตำข้างล่างนะทุกคน เพราะว่าเสียงดังนะ โอเค เราตำพริกได้แล้วเนาะ <coughs> ฉุนพริกแห้ง เนี่ยค่ะ ตำพริกตามชอบเลยนะ <coughs> เราจะโขลกน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันเป็นก้อนๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะฝานมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศใส่ตามชอบนะคะ ใส่เยอะมันก็จะเปรี้ยวเยอะนะทุกคน ใส่ตามชอบ โอเค ยี ถ้าตำแล้วจะกระเด็นเข้าตา ยีเอาเด้อ เสร็จแล้วก็จะเติมปลาร้านะ น้ำปลาร้าใส่ตามความชอบนะคะ ใส่น้ำปลา ผงนัว เฮ้ย ผงนัวเราใส่ไปแล้วเนาะ จับมาแล้ว ขัดศรัทธาไม่ได้ มะนาวจ้า โอเค ได้แล้วนะทุกคน ก็ได้แล้วแหละ ได้ เราก็จะใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนาะ เราก็จะใส่ ผัก ที่เรา ลวกไว้เนาะ ใส่ลงไป ที่เราอยากได้ครกใหม่อะเพราะว่าครกเนี่ยมันเล็กเนาะ แต่ถามว่า เราตำครกเนี่ย เราจะกินได้กี่รอบ 3 รอบได้ 4 รอบก็ยังได้นะ จ้า ใส่ กุ้ง ลงไป ตามด้วยเท้าไก่ เสร็จแล้ว โรยด้วยต้นหอมผักชี โอเค หลังจากนั้นเราก็เทใส่ถาดเนาะ ถาดนี้เลย มาทานด้วยกันนะคะทุกคน มาทานเนาะ ทานด้วยกันเด้อ ผักที่เราไปเก็บมาเนาะ ก็จะเป็นนี่เลย นี่เลยจ้า ผักที่เราไปเก็บมา มาเด้อ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ